มึงแน่ใจใช่ไหมว่าเราจะสวยที่สุดในงานงานเลยฮะ แน่ใจอยู่แล้วเพราะเราสวยมาก เข้าไปค่ะ แน่ใจจริงๆนะมึง ใช่ไหมฮะ ใช่อยู่แล้วล่ะ เราไม่ต้องกลัวเฮ้อ
เขาทำกัน
สวยมากเลย
เหมือน
โอ้ my gosh มันบ้าสุดๆเลยอะโคตรเลยอะมากเลย ตอนแรกก็ตกใจนะแม้ว่าฉันมีบัตร วี ไอ พี ค่ะ โอ้ยพวกโง่นี่มาจากไหนกันล่ะเนี่ยฮะ เออพวกกะหรี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่พวกกะหรี่ เป็นพวกควายต่างหากเรา <laughs> ฮะ ตอนแรกน่ะ ฉันน่ะ ไม่มีบัตร วี ไอ พี แต่ตอนนี้ในกระจกค่ะ ดิฉันสวยอย่างเดียว ฉันไม่มีแต่ก็สวยอยู่ดีอะค่ะ อ่ะไปไปไม่รอบคอบอะเขาบอกไปเลยไป อืม ก็ไม่ต้องเข้ามาอีกนะไปดีกว่า อืมนี่อีนั่นน่ะมันจะฉีกหนีกลางงานเราไม่ได้แบบนี้นะ เข้าใจปะเออไม่เป็นไรดูนี่นะเปลี่ยนทางชุด
เปลี่ยนแผนกับพี่น้อง
ดูคอยดูนะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหีแหกตอนการงานเข้าใจไหม ดูนี่เห็นไหมมันลายอีเหี้ยกูลองมั่งหุยสวยจริงอะมึงไปค่ะแรงแหกแตกได้แล้วค่ะ <gasps> โอ้ my god เนอะเออชุดเหี้ยอะไรอีกเนี่ยฮะเป็นอะไรอีกเลยโคตรชิบหายเลย ไปไหนก็ไปไปเฮ้ยโอ้บาร์บี้ฉันรักในชุดของเธอนะคะ แต่ว่ามันเหี้ยมากเลยค่ะ เอาเหี้ยกูก็เปลี่ยนมาแล้วนะ เอาแต่ว่ากูไม่ชอบแบบนี้นะอากาศมันร้อนน่ะอีอีเหี้ยนี่มันจะบรรลัยเกินไปแล้วนะอีเวนฮะทำยังไงอะไม่ต้องกลัวค่ะ เสียงเราแค่เต้นแหกแตกก็ได้ชุดใหม่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ อุ๊ยอีห่าจริงเหรอ อืมไว้อีเวนไปกันได้แล้วค่ะ
โอ้
อีอะดูที่อะไรเนี่ยโอ้ยชิบหายหายอะไรอีกเนี่ยฮะโอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย เอาอีบ้าอีเวนดอกทอง นี่กูรักในชุดของมึงอีกแล้วนะ แต่ชุดของมึงเหี้ยอีกแล้วอะหืมแต่มึงกะหรี่มากเลยอะกะหรี่บ้านพ่อมึงจะสวยขนาดนี้สิอีเวนโอ้โอ้ยมาแล้วค่ะ อีกะหรี่ป๊อปอายมาอีกแล้วค่ะ มานี่เลยค่ะ ห้องเมืองสู่นักรบสวยไปแล้วอ่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
สนใจเหี้ยอะไรกันอยู่เดี๋ยวไปดูสิโอ้ยสวยใจ
สวยมากเลย
ไปไปเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยอะไรอ่ะเออก็ดีเหมือนกันนะบาร์บี้นั่งแหกแตกแหกหีอยู่ตรงนี้เนี่ยโคตรดีเลยชิบหายฝากไปก่อนเถอะมึงจะเบรกกูอีกนานนะ
อร่อยอะไรก็สวยเอาเอาบ้าเอาบ้าอร่อยนะ อุ้ยโทษที